ส่วนบทบาทการแสดงของหัวหน้าผู้นำทีมงานนพรัตน์และน้องแอมครับ
ไม่มีพี่ไม่มีที่จะเปลี่ยนใจ อยากอยู่ไกล ปริญญา เป็นคู่ลำร้องก็ต้องเลิกรา จะนานกี่ปีก็ยังมีสง่านพรัตน์ปริญญาแฟนคลับก็มา ชื่นชม สวยงามมาก
พูดจริงพูดจริงว่าไม่ทิ้งกันอย่าปล่อยแอมนั้นตรงตอมตรม พระเอกคนนี้ แต่มีคำคม อย่ามาแอบแฝงหรือแกล้งผู้ชมกลัวหลงคารมกับคำคมลิเก
ไม่เคยพี่ไม่เคยที่จะเปลี่ยนไป เชื่อใจได้ไม่รวนเล จะนานกี่ปีก็ยังมีเสน่ห์มารักกับพี่ ไม่มีว่าเวไม่จืดจางห่างเห เล่นลิเก ด้วยกัน
ขอเพียงพี่อย่าลืมแอมปริญญาเชื่อได้ไม่นานหนุ่มเมืองการ อยู่หน้าเวทีกันแบบนี้นานๆแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นที่ต้องการสร้างผลงานในการแสดง
รักย่อมเข้าใจในรักคุณผู้ชม น่ารักนะเธอ บอกแล้วอ่ะ
หาเนาะเสด็จพี่เพคะ ต้องสัญญากับหม่อมฉันก่อน ว่าอย่าใจร้ายกับหม่อมฉันแบบนี้อีก
ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย เกิดการเข้าใจผิด อีกเจ็ดวัน น้องของข้าจะแต่งงานกับชเวงศักดิ์ ข้าขอเชิญเจ้า แล้วก็นางทั้งสองไปร่วมพิธีด้วย
วันนี้เรียกนาง
ยินดี แล้วหลังจาก แต่งงานน้องของข้าแล้ว ถัดไปอีกเจ็ดวัน เจ้าจะแต่งงานกับข้าชเวง
จริงๆเหรอเพคะ
แล้วถัดไปเจ็ดวัน
ทำไมไปคะ
เจ้าจะแต่งงานกับลูกกอล์ฟ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เจ้ายกให้
ทำไมอ่ะ
อย่าให้มันบวชก่อน มันไม่เอา
หม่อมฉันจะรอเพคะไว้เจอกัน
อย่าลืมไปนะ
ดูแลองค์หญิงด้วย
ลาไป ไปแต่งตัวให้สวยๆอีกเจ็ด